Power Intown ยินดีต้อนรับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ
สวัสดีครับ ร้าน Power Intown วันนี้นะครับ เรามาดูการใช้ Solar Charge Controller ในโหมดเป็นสวิตช์แสงนะครับ ว่าตั้งค่ายังไง ก่อนอื่นนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่เสียบแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็หน้าจอยังเป็นรูปพระจันทร์อยู่ แล้วผมจะเสียบ สาย จ่ายไฟเข้าไปนะครับ แล้วก็จะขึ้นการชาร์จขึ้นมา แบบนี้นะครับ ขึ้นการชาร์จขึ้นมา คราวนี้ให้เรากดไปที่ เซต นะครับ ตัวนี้ Set Load Mode นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมี 2 ขีด 2 ขีดคือ Manual นะครับเราก็กดปุ่มนี้ค้างไว้ แล้วเราก็ปรับให้เป็น0นะครับ เป็น0ก็คือไม่ต้อง ดีเลย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็กดบันทึก พอเรากดบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ก็ออกมาหน้าจอปกติ และคราวนี้นะครับ ก็ จุดที่จะทำให้ไฟติดนะครับ ก็คือเมื่อแสงแดดหมดนะครับ จะมีอยู่2โหมด โหมดแรกนะครับ ผมจะดึง สายออก ปุ๊บ นะครับ พอเราดึงสายออกแล้วเนี่ย ก็คือเดี๋ยว โหมดชาร์จก็จะหยุดนะครับ แต่พระอาทิตย์ยังคงอยู่นะครับ จะคงอยู่ต่อไปอีกประมาณ 90 วิ นี้ในกรณีแรกนะครับว่าโอเค แผงไม่ได้รับแสงใดๆทั้งสิ้น ไม่มีแสงจันทร์ ไม่มีแสงจากไฟนีออน ไฟถนนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้ามีแสงจันทร์หรือไฟถนนนะครับ แผงจะอาจจะสับสนกลางวันกลางคืนได้นะครับ ก็สัญลักษณ์ก็จะไม่หายไฟก็จะไม่ติด อันนี้ให้เช็ค สภาพทางที่บ้านด้วยนะครับ ก็รอประมาณ 90 วิ ก็ไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ แล้วก็หน้าจอจะเปิดโหมดโหลด แล้วก็เป็นรูปพระจันทร์ขึ้น อันนี้ในกรณีตั้งเป็นโหมดสวิตช์แสงนะครับ แล้วก็ถ้าผมเสียบ สายจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปก็หมายถึงกลางวันนะครับ โวลต์มากกว่าจุดที่เครื่องกำหนดนะครับ ก็จะเหมือนเป็นตอนเช้านะครับ สัญลักษณ์ชาร์จก็จะทำงานต่อพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แล้วก็ไฟจะดับลง แต่อีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรา ชาร์จอยู่นะครับแล้ว แดดตก คราวนี้ต้องตกต่ำกว่า7โวลต์นะครับ โหมดสวิตช์แสงถึงจะทำงานเดี๋ยวผมเปิดเป็นโวลต์ให้ดูนะครับโวลต์ของแผง ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมันจะสลับไปตอนนี้19โวลต์ เดี๋ยวผมจะหรี่ โวลต์จากแผงลงให้ต่ำกว่า7นะครับ นะครับถ้าต่ำกว่า7โวลต์ ไฟก็จะติดเหมือนกันนะครับ ติดทันทีถ้าต่ำกว่า7โวลต์ก็เป็นอัตราบวกลบนะครับแล้วก็ถ้าไฟกลับมาถึงประมาณ11โวลต์ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้8โวลต์ 10.5 11โวลต์ก็จะเป็นกลางวันนะครับหลอดก็จะดับลง อันนี้ก็สำหรับโหมดสวิตช์แสงนะครับตั้งค่าแบบนี้ ขอบคุณมากครับ
ลูกค้าสามารถดูสินค้าได้ที่ www.powerintown.com มีราคาและวิธีการใช้งานอย่างครบครัน หรือแอดไลน์ได้ที่ @power.intown สินค้าจัดส่งถึงหน้าบ้านเก็บเงินปลายทาง